สวัสดีครับ โรงงานทำบานประตู Chanel ครับ วันนี้จะพามาประกอบบานหน้าต่างครับผม บานหน้าต่างไม้แดงนะครับผม นี่นะครับ ไม้แดงของเรา อันนี้บานประกอบแล้ว แล้วก็โป้แล้วนะครับ นี่โป้แล้วเราก็มาผึ่งลมไว้ให้แห้ง แห้งแล้วเราก็สิขัดนะครับผม ก็ขนาดเมตร 20 คูณ 50 นะครับ ผมบ่ได้วัด อันนี้ผมเบิ่งเอา แต่ว่าก็ประมาณ 50 คูณเมตร 20 ครับ มันก็ 60 นะครับผม ความกว้าง อันนี้เป็นไม้แห้งแล้วนะครับผม ถืกแดดบ่แตก บ่หด บ่บิด บ่เบี้ยวครับผม แข็งแรงครับ อันนี้ฮอยไม้เก่าครับ มันแตก มีตำหนินิดนึงครับผม แต่ว่าคันเป็นเกรด A ก็สิงามแบบนี้เลยนะครับ บ่มีแตก ถึงแตกเราก็โป้เก็บงานสวยเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ไผมักก็ฝาก อุ้ย ไผมักนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ไผสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ สั่งซื้อสั่งเฮ็ดได้ครับผม รับทำงานสั่งเกี่ยวกับงานไม้นะครับผม บานประตูหน้าต่างครับ ผมก็สิประกอบให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ นี่ครับ ไม้แดงของเรา แบบสีแบบเข้มนะครับ เป็นไม้ผ่าเสานะครับผม ประกอบแบบง่ายๆ เลย วักใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมเอาค้อนแป๊บนึงนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ใส่เอ็นมันครับผม อันนี้เป็นบานหน้าต่างลูกฟักสองลูกนะครับ ลูกใหญ่แล้วก็ลูกน้อย วิธีการเฮ็ดวงกบของเรานะครับผม ผมเฮ็ดคลิปไปแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเฮ็ดวงกบของเรา คนติดตามครบ 1,000 นะครับ คนติดตามครบ 1,000 ผมจั่งสิลง <laughs> เงื่อนไข ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่คนติดตาม 1,000 คนครับ โอ้ย เปิดคลิปมา 6-7 ปีบ่ค่อยได้ลงนะครับ มาลงคลิปดีๆ บาง 2 ปีก็โดนอยู่นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดคลิปแบบดีขนาดนั้นนะครับ เฮ็ดแบบเรียวๆ นี่ครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับผม ประกอบเรียบร้อย เราก็จะมาอัดนะครับ ขออภัยนะครับ นี่นะครับ เราก็สิมาอัดบาน ลมแฮงครับ นี่นะครับ อัดบาน เราสิมีเสือครับผม แม่แรง หนีบ บานแน่นครับผม อย่าเพิ่งหนีบแน่นนะครับ เพราะว่าเราสิตอกให้มันเสมอ ก็นี่นะครับ เราอัดเรียบร้อย อัดทางหนึ่งซะก่อนนะครับ ปกติจะใส่แม่แรงสองตัวอัดทางพุ้น แต่ว่าอันนี้อัดทีละทางครับ นี่ครับ ลูกแม็ก F25 ครับผม ยาวแล้วก็แข็งแรงครับ ลูกใหญ่ ยิงเข้าไปเลย ครับ ใบแดงมันแข็งครับ ถึงลมแฮงๆ มันก็ลางเทื่อก็ยิงบ่ค่อยเข้า หัวบ่ค่อยฝังครับ เรียบร้อยนะครับผม อัดเรียบร้อยครับ แล้วก็โป้กาวนะครับ มีกาวโป้ครับผม ใส่กาวขาวครับ กาวขาวผสมขี้เลื่อยละเอียด แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับผม กาวฮ้อนนะครับ อุดปิดรอยแตกของไม้นะครับ สิได้อยู่แบบยาวๆเลย ความทนทานครับผม 10 ปีนะครับ หลายกว่า 10 ปีครับผม คันงานไม้นี่เป็น 100 ปี 1,000 ปีก็บ่พังครับ ไม้นี่อยู่นำเราได้ตลอดชีวิตนะครับ คันเราบ่เฮ็ดมันแบบใช้งานแบบรุนแรงครับ ใช้งานรุนแรงแนวใดนะครับ แบบเวลาเปิดกระโดดถีบครับผม อันนั้นพังไวครับ อันนี้หยอกเด้อครับ นี่ครับ เราก็โป้ตามฮอยนะครับ นี่ บัดเราก็สิขัดครับ อันดับต่อไป คลิปนี้ผมมาประกอบแล้วก็เก็บงานให้เบิ่งครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิปขัดนะครับ หยอดเข้าไปเลยครับ กาวฮ้อน ช่วยได้ทุกอย่าง กาวร้อนนะครับ ใส่ไปเลย เพื่อความแข็งแรงครับผม เพื่อหยอดกาวไปแล้วมันสิได้อยู่โดนๆ นะครับ ถืกน้ำก็สิบ่พังไว คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ บ่แพงนะครับ กาวฮ้อน หยอดแบบให้ลูกค้าแบบดีๆ เลย ขอบหนาๆ ครับ ขอบ 3 เซนครึ่งขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นหน้าต่างก็ขอบหนาขอบใหญ่ครับผม บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปสั่งจากโรงงานเฮา ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์นะครับ สนใจสั่งซื้อได้ครับผม สั่งซื้อหรือสั่งทำครับผม รับทำงานสั่งนะครับ เพราะว่าทำงานสั่งอยู่แล้วนะครับผม เป็นพรีออเดอร์ครับ สนใจก็ทักเข้ามาแฟนเพจหรือว่าเข้ามาร้านเลยก็ได้นะครับ ไม้ดีมีคุณภาพครับผม มาคุยกันนะครับผม มาต่อรองราคากันได้ บ่แพงนะครับ เปลี่ยนหลอดแล้ว เมื่อกี้มันเบิด ฮอยแตกหน่อยๆ เราก็ปิดให้นะครับ กาวฮ้อนเลยนะครับ บ่ได้ใส่เป็นกาวโป๊ะ เพราะว่างานไม้บ่ใส่กาวฮ้อนหรือกาวแน่นๆ นะครับ มันก็สิถืกแดด มันก็สิบ่อยู่คือเก่า ไม้มันเป็นไม้ธรรมชาติครับผม ไม้ที่แห้งแล้วนะครับ มันก็สิบ่บิดส่ำไม้ใหม่นะครับ บ่แตก เรียบร้อยครับผม ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ บานหน้าต่างไม้แดงของเฮานะครับผม ไม้ดีมีคุณภาพนะครับ ขอบใหญ่ๆ ครับ หนาๆ แข็งแรงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับ แปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม